อยากกินกุ้งลายเสือตอนนี้เวลาบ่ายสามแต่ว่าที่กรุงเทพไม่มีขายต้องไปถึงบางแสน mission สั้นๆ แต่จะทันไหมจะได้กินไหมไป
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
เก้าห้าเป็น
I'll do anything to pull you into the light. 'Cause everything will change.
ตอนนี้อยู่ตรงบางนาตราด สามสิบเก้านาทีเราจะถึงตลาดปลาอ่างศิลา ในแมปว่าประมาณห้าโมงสี่สิบหกเราจะถึงนะคะ
Lucky we are. Open up your heart, baby, let it all go tonight. Live your life like it was running out.
ห้าโมงห้าสิบสองนาทีนะคะ เราถึงนะแล้วตลาดปิดสองทุ่มตามหากุ้งลายเสือกันเราก็เดินดูตั้งแต่ร้านแรกนะ ตอนนี้เดินมาประมาณ
เปลี่ยนไหม
จะสุดทางแล้ว
เปลี่ยนเมนูไหม
ร้านแรกมีกุ้งลายเสือแต่ว่าโลละพันสามไหนไหนไหนตอนแรกบอกว่า
เปลี่ยน กุ้งลายเสือโลละพันสี่พันสาม
แต่ตอนแรกบอกว่าสี่ห้าร้อยไง
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนคือมีนะแต่ว่าพันสี่
เราต้องเดินเราเดินดูไปก่อน เดินดูไปก่อนอุ้ยแต่ตัวมันใหญ่จริงอะตัวเอาน้ำเปล่าสองขวดค่ะ
สองขวด
โอเค กินน้ำก่อนจะได้ใจร่มๆ ตกใจกับราคากุ้งอยู่เมื่อกี้ ค่ะ
แป๊บนึงนะ ต้องดึงหัว
เออ ประมาณกระป๋องโค้กตัวหนึ่งว่า ตัวเดียวจบ โอ้ยตัวสามร้อยไปตัวนึง
ตัวสามร้อยเหรอ จะบอกว่าตัวใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา ประมาณขีดหนึ่งขีดสองขีด
มีงบให้สี่ร้อย
ถึงเปล่าจัดไปอ่ะ
โอเค
กี่ขีดอ่ะ สามขีด
สามขีดนะคะสองตัวสามร้อยหกสิบ
อ่า
ได้มาแล้ว
ได้กุ้งมาแล้วก็เตรียมมาย่างกุ้งกันริมทะเลเลย เมนูวันนี้ก็คือกุ้งลายเสืออบเกลือนะ เห็นมาจากใน TikTok ก็เลยอยากกินมั่ง วัตถุดิบที่ใช้วันนี้ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะ ขนเตาขนกระทะไปเอง มีแค่เกลือกับกุ้ง ใช้แค่นี้แหละ แต่ใช้เกลือเยอะหน่อย โบกเกลือลงไป โบกให้หนา เสร็จแล้วก็นั่งรอกุ้งไปเลย ชั่วโมงกว่าเนี่ย เพราะว่าลมทะเลมันแรงนะแล้วไปกินกันดีกว่า วิดีโอที่ท่านจะได้ชมหลังจากนี้ คนข้างๆบรรยายแทนไปหมดแล้ว
สุกปะวะ อืม หัวแม่งฉ่ำมาก แม่งไม่คาวอ่ะ หรือว่าเราทำอร่อยวะ ผมจะแกะเนื้อมาแล้วนะ เอาวะ ตัวเท่าไหร่เนี่ย อืม อืม แน่นจริงเนี่ย โคตรแน่น แน่นมาก
มันแพงเราจะกินเนื้อมันให้หมดเลยนะ
อร่อยว่ะ
<laughs> ย่อยหางด้วย มีเนื้อปะวะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้ดูถ่ายถ่ายถ่ายดู เห็นเขา อบกุ้งลายเสือ นึ่งเกลือ อ้าว กูไปมั่วไปหมดแล้ว เนื้อมันแน่นจริง รู้แล้วว่าทำไมมันมันมันแพง กำลังอร่อยเลยเนาะ อืม โหเละเทะมากไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเนาะ ถือว่า อร่อยว่ะ อืม
Mission complete ตอนสามทุ่มครึ่งค่ะ ได้กินกุ้งลายเสือแบบที่ตั้งใจมาแล้วนะหมดแล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ